ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่กับผมเจาะลึกฟุตบอล ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ cv แปดศูนย์แปด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา พอชไม่เอาเชลซีส่งเฟลิกซ์กลับแอตมาดริด เอ็นริเก้ เซเรโซประธานแอตมาดริดยันชูเอาเฟลิกซ์เตรียมกลับสโมสรหลังเชลซีไม่ขอซื้อขาดตามความประสงค์ของเมาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือใหม่ เมาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีตัดสินใจไม่ซื้อขาดชูเอาเฟลิกซ์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสส่งผลให้ตัวนักเตะต้องกลับไปเล่นให้แอตเลติโกมาดริดต้นสังกัดในศึกลาลิก้าสเปนตามเดิมในฤดูกาลหน้า เฟลิกซ์วัย ยี่สิบสาม ปีย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับเชลซีช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาด้วยสัญญายืมตัวที่มีผลจนกระทั่งจบซีซั่นนี้หลังจากมีกระแสข่าวลือว่าเจ้าตัวมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเดียโก้ซิโมเน่กุนซือตาหมี เอ็นริเก้ เซเรโซประธานสโมสรแอตมาดริดเผยเมื่อวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคมว่าเราได้รับแจ้งมาว่าโปเชตติโน่ไม่ต้องการชูเอาเฟลิกซ์ให้เล่นให้เชลซี เขาจะได้เดินทางกลับมาที่นี่เราต้องรอดูกันต่อไปเรายังไม่มีแผนการอะไรเลย ก่อนหน้านี้เฟลิกซ์ยอมรับว่ามีความสุขกับการเล่นให้เชลซีและอยากอยู่กับสโมสรต่อไปหลังทำไปสี่ประตูตั้งแต่มาค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ผมยังไม่รู้อนาคตของผมจะเป็นยังไงแต่ผมรักช่วงเวลา สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมานี้มากๆนี่เป็นสโมสรชั้นยอดทุกคนในสโมสรปฏิบัติตัวกับผมได้ดีสุดๆเพื่อนร่วมทีมของผมก็ถือว่าน่าเหลือเชื่อผมรู้สึกชื่นชอบกับการอยู่ที่นี่เฟลิกซ์เผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สำหรับข่าวสารฟุตบอลในวันนี้ก็จบกันไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจเจาะลึกฟุตบอลด้วยนะครับ